ดูไปดูปาโวโวโว ไม่ใช่หมอ
เปิดตัวมาด้วยหัวหน้าทีมสีแดงนะคะแชมป์โลกหญิงของเรา เนม Hell Girl เปิดตัวมาแล้วค่ะหัวหน้าทีมสีน้ำเงิน The Lobo Girl กากา ทำการปีนเชือกนะคะ กระโดด คุณนิมบอกได้นะคะ เตรียมตัวทำการ กรรมการนำมาค่ะ1 2 3เรียบร้อยค่ะ เปิดตัวมาแล้วค่ะ หัวหน้าทีมสีน้ำเงินแชมป์โลกฝ่ายชายของเราฮันนี่เปิดตัวมาแล้วค่ะ หัวหน้าทีมของเราคุณทิกกิระตาตาวาเรีย ทำอะไรกันคะ กรรมการนับ1 2 3เรียบร้อยแล้วค่ะ และทีมของคุณนิมกับคุณฮันนี่นะคะ จะได้รับรางวัลอันสุดพิเศษจากเรา แต่จะเป็นอะไรนั้นต้องรอติดตามค่ะ และของขวัญของทีมที่ชนะนะคะ นั่นก็คือ gift voucher ไปเที่ยวเม็กซิโกฟรี
นี่เรามาถึงเม็กซิโกแล้วเหรอเนี่ย
แกน่ะต้องขอบคุณเชี่ยวชาญที่ทำให้ทีมชนะ
ใช่ใช่ถ้าไม่มีผู้ฉันนะจะไม่มีทางจะมาเที่ยวแบบนี้หรอก
โอ้ย ต้องขอบคุณฮันนี่มากกว่าไหมที่ทำทีมชนะ ทุกคนเลิกเถียงกันได้แล้วโบกมือทักทายแฟนๆกันดีกว่า
แล้วผู้สาวๆหายไปไหนเนี่ย
น่าจะกำลังตามมามั้ง เห็นนงใบบอกว่าแอมเบอร์ลืมลิปสติกไว้ที่บ้านเลยต้องกลับไปเอา
งั้นเราเอาของไปเก็บที่บ้านพักกันก่อนเถอะ
แอมเบอร์ เธอพาพวกฉันมาที่ไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิ ทำไมมันถึงน่ากลัวขนาดนี้
เสียเวลาไปเอาลิปสติกไม่พอ ยังจะพาพวกฉันมาผิดทางอีก
ใครจะไปรู้ล่ะคะ ว่า GPS มันจะพาดิฉันมาผิดทาง พูดถึง GPS เคยได้ยินเรื่องผีนี่ไหมที่มีคนไปผิดบ้านเพราะ GPS
โอ้ยคุณนิมคะ ทำไมจะไม่เคยได้ยินล่ะ ฉันฟังบ่อยมากเลยค่ะ เรื่อง GPS พาซวยใช่ไหม
ป่านนี้ชีต้ากับนินจาต้องกำลังตามหาฉันอยู่แน่เลย
นั่นแหละสาวๆเด้งตูดอีก
ใส่นมเยอะๆหน่อย
ดิฉันว่าบ้านหลังนี้มันเหมือนในหนังสยองขวัญเลย ที่มีฆาตกรออกมาฆ่ากลุ่มวัยรุ่น
แล้วในเรื่องคนแบบไหนจะตายคนแรกล่ะ
ก็คนที่สวยที่สุดอะค่ะ
ไม่นะฉันจะตายคนแรกเหรอ
เอาล่ะทุกคนใจเย็นก่อน รถของเรายังมีน้ำมันเหลืออยู่ เดี๋ยวฉันจะลองเดินเข้าไปถามทางคนในบ้านดู
ดิฉันไปด้วยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนี่เสียงอะไรไหม
ใครมาร้องไห้แถวนี้เนี่ย
แน่จริงก็ออกมาเลย อีผี
คุณยิ้มอย่าไปพูดแบบนั้นสิคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวผีก็ออกมา เห็นไหม
เออ แล้วเรา
มึงจะลองดีกับกูใช่ไหม ฉันรับไม่ได้ที่ได้ยินในพวกบอสเบบี้ดูถูกฉันแบบนั้น
ก็พวกฉันพวกความจริงนี่นาว่าแกไม่ได้เรื่อง
หุบปากแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าใครกันแน่ที่ไม่ได้เรื่อง